ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงเป็นศาสดาประเภทตรัสรู้เอง ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคต หน้า 190 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 13 หน้าที่ 668 ข้อที่ 737 พระโคดมผู้เจริญ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งพวกหนึ่ง ผู้ถึงที่สุดแห่งบารมี เพื่อบรรลุอภิญญา ในธรรมอันตนเห็นแล้ว ตามแบบของตนของตน แล้วบัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง พระโคดมผู้เจริญ ในบรรดาสมณพราหมณ์ผู้บัญญัติลัทธิ พรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเหล่านั้น พระโคดมผู้เจริญ พระองค์เป็นพวกไหน ภารทวาชะ เรากล่าวมาตรฐานที่ต่างกัน ในบรรดาสมณพราหมณ์ ผู้ถึงที่สุดแห่งบารมี เพื่อบรรลุอภิญญา ในธรรมอันตนเห็นแล้ว ตามแบบของตนของตนเหล่านั้น ภารทวาชะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง ถึงที่สุดแห่งบารมีเพื่อบรรลุอภิญญา ในธรรมอันตนเห็นแล้ว ตามแบบของตนของตน เขาเป็นพวกมีหลักลัทธิที่ฟังตามๆกันมา โดยการฟังตามๆกันมานั้น เขาได้บัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์ขึ้นมา ดังเช่นพวกพราหมณ์ไตรเพศ นี้มีอยู่พวกหนึ่ง ภารทวาชะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง ถึงที่สุดแห่งบารมี เพื่อบรรลุอภิญญา ในธรรมอันตนเห็นแล้ว ตามแบบของตนของตน เพราะอาศัยศรัทธาอย่างเดียวเป็นมาตรฐาน เขาได้บัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์ขึ้นมา ดังเช่นพวกนักตรึกตรอง นี้ก็มีอยู่พวกหนึ่ง ภารทวาชะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง ซึ่งก็ถึงที่สุดแห่งบารมีเพื่อบรรลุอภิญญา ในธรรมอันตนเห็นแล้ว ตามแบบของตนของตน ได้บัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์ขึ้นมา ด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ยิ่ง ซึ่งธรรม ด้วยตนเองโดยแท้ ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อน นี้ก็มีอยู่พวกหนึ่ง ภารทวาชะ ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ว่า เราเป็นผู้หนึ่ง ในบรรดาสมณพราหมณ์พวกนั้น